อ่ะพร้อมกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มกันแล้วนะสาธิตท่าก่อนสาธิตท่าก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำท่าละ 15 วินาที มีท่าที่ 4 ที่จะต้องทำ2ข้าง 2 ข้างนะคะ เท่ากับทั้งหมดทำ6ครั้ง ครั้งละ 15 วินาที non stop non stop นะคะ เราจะพาทำทั้งหมด 3 เซตนะคะ ตอนนี้จะเริ่มแล้วนะคะ อยู่ในช่วงสาธิตท่า อ่ะตามเพื่อนยังทันนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนยังทันนะคะ ใครแชร์ขอให้ถูกหวยนะคะ วันที่ 16 เมษายนนี้ <laughs> โค้ชนะคะไปพักห้องเบอร์ 16 กับพักห้องเบอร์ 30 นะคะ แอบบอกนิดนึงนะคะ ไปพักรีสอร์ทเบอร์ 16 กับเบอร์ 30 นะคะ โอ้โห ถ้าออกนะ ไม่ต้องให้อะไรโค้ชนะคะ แค่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แต่ถ้าถูกไม่ถูกนะคะ ว่ากันไม่ได้นะ <laughs> มาท่าแรกเลย jump squat นะคะ มาท่าแรกก็ยากเลยนะคะ แล้วก็ squat ลงไปหันด้านข้าง หันด้านข้าง ทิ้งก้นไปด้านหลัง เข่าอยู่ที่เดิมทิ้งก้นไปด้านหลัง ดีดปุ๊บ ปุ๊บ jump jump นะคะ HIIT cardio jump อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะท่าต่อไปนะคะซูโม่นะคะ แล้วก็แทงปุ๊บกระโดด กระโดด ซูโม่คือการ squat แบบอ้าขาให้กว้าง อ้าขาให้กว้าง มือแตะพื้น ชิดกระโดดนะคะ ยืดอกขึ้นให้สูง ยืดอกชูแขนนะคะ จิ้ม ชูแขนนะคะ ต่อไปนะคะ mountain นะคะ ถ้า mountain เราจะทำกับเก้าอี้แบบนี้ นะคะ ดันให้ชิดเลย แล้วเสร็จแล้วเราใส่อย่างเดียวเลย ดึงเข่าให้ลึก ดึงเข่าให้ลึกสุด ใส่อย่างเดียวเลย ไม่หยุดเลย เอาให้ไขมันแบบ ร้องไห้กันเลยนะคะ เอาไขมันให้กระจุยกันเลย ต่อไปนะคะ เป็นท่า lunge with high knee นะคะ ปุ๊บ นะคะ ลงไป ดูด้านข้าง ดูด้านข้าง lungeไป เข่าอยู่ที่เดิม เข่าตั้งฉากนะคะ lunge ให้ถูกด้วย ย่อขาไปปุ๊บ กระโดดนะคะ ย่อ กระโดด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 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ 15 วินาที ท่าต่อไป burpee ขอทำด้านเฉียงให้ดู burpee คือ ปุ๊บ ปุ๊บ กระโดด ลง ปุ๊บ ดีดตัวให้ไปอยู่ในท่า full plank ไม่ดีดแค่นี้ นะคะ burpee มักทำผิดคือ ดีดแค่นี้กลับมาละ ผิด ผิด นะคะ burpee เป็น super cardio มันต้องใช้พลังงานมาก ที่มันใช้พลังงานมาก เพราะว่ามันดีดออกไป จนกระทั่งเรานะคะ อยู่ในท่า full plank ก็คือดีดขาออกไปให้ตัวตรงเป็นกระดานเลย ดีดออกไปไกลๆ นะคะตัวตรงเป็นกระดานด้วยเวลาดีดปุ๊บใครอยู่อย่างนี้ผิดนะคะใครอยู่อย่างนี้ผิดเวลาดีด burpee ดีดไปปุ๊บตัวตรงเป็นกระดานเก่งไว้กลับมากระโดดปุ๊บลงมาไปกลับโดด15 วินาทีนะคะใครไม่ได้กินอะไรมาเลยรับรองเป็นลมตายแน่นอนนะคะวิธี cardio ให้อึดห้ามกั้นหายใจเวลาทำห้ามกั้นหายใจอย่างที่สองคือห้ามหายใจแค่ช่วงอกจะต้องหายใจลึกถึงสะดือแล้วเวลาผ่อนไม่ออกไม่ผ่อนยาวๆหายใจลึกคุณถึงจะทำรอดถึงจะอึดถึงจะทำไหว HIIT cardio จะรอดไม่รอดจะทำไหวไม่ไหวอยู่ที่หายใจนะจ๊ะอยู่ที่หายใจเพื่อนๆน้องๆนะคะหายใจให้ลึกผ่อนให้ยาวแค่นี้ทำไหวแน่นอนมาใช้ timer จับเวลา non stop พร้อมหรือยังเดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนสาธิตท่าไปแล้วนะคะทำให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตที่1กันแล้วระหว่างเซตนะคะเราก็พักสัก1 นาทีแล้วก็เริ่มเซตใหม่เซตที่2ต่อด้วยเซตที่3ยากไปปะคะดูแล้วนะคะ5ท่ายากไปปะคะเอาอย่างนี้ละกันนะคะเพื่อนๆคิดว่า HIIT cardio ทั้งหมด5ท่าที่สาธิตไปเพื่อนนะคะทำนะคะไหวกี่ท่าทั้งหมดมี5ท่าทำไหวกี่ท่าบางคนกลัว burpee member โค้ชหลายคนกลัว burpee นะคะบางคนก็กลัว jump squat นะคะยอมรับว่ายากทุกท่านะคะตามนี้เลยนะคะโอ้โหน้องหนึ่งฤทัยเช็คทั้งเสียงทั้งภาพให้ซินดี้เลยอะน้องหนึ่งฤทัยน่ารักที่สุดนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันเลยไป timer จับเตรียมตัว2 1 0 timer จับแล้วนะคะไปเรื่อยๆ15 วินาทีนะคะไปเรื่อยๆรอ timer เรียกนะคะไป2 1 0เตรียมตัวปุ๊บซูโม่ two timer ล็อกแล้วนะคะจบท่าที่3เตรียมตัว Mountain Climber อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่าลังนะคะ15 วินาที two one อ่ะเสร็จแล้วสลับข้าง ไปเริ่ม two one ต่อไปท่าเบอร์ปี้นะคะ โอเค15 วินาที เป็นไงบ้างคะ พัก1 นาทีหายใจ จิบเช็คกันก่อน ไม่ให้พักแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ5 ท่า ทำ6 ทีเพราะมีท่าหนึ่งต้องทำซ้ายขวาเนาะ ตอนนี้นะคะหัวใจ เหมือนทะลุออกมาจากอกเลย <laughs> เหมือนแบบตึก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  นะคะ ตอนนี้นะคะซินดี้รู้สึกว่าแบบ หนึ่งได้ความสดชื่น หายงัวเงีย นะคะหายอิ่มแล้วตาเบลอเลยตอนนี้แบบเอนโดฟินหลั่งสุดยอด นะคะโอ้โหหัวใจได้แบบจะทะลุออกนอกอกกันเลยทีเดียว เนี่ย เรียกว่า HIIT cardio นะคะ คือไม่ให้พัก ต่อ คือเหนื่อยต้องเหนื่อยต้อง burn ไขมันให้กระจุยนะคะอ่ะจิบเช็ค1 นาทีพักทำต่อ ใครที่แบบไม่อยากจับเวลาเอง แชร์ไปนะคะ แชร์ไป แล้วมาทำพร้อมกันอ่ะพักครบ1 นาทีแล้ว ทำต่อเลย ไป วันนี้มาเร็วไปเร็ว one jump squat
Now don't you worry, it won't be long, darling. When you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save
two one ต่อไปนะคะ sumo squat
I'm only one, I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing
อ่ะต่อไปนะคะ Mountain Climber ดึงเข่าให้ลึกดึงเข่าให้ลึก อ่ะ ต่อไปนะคะ ล้างวิธีนี้นะคะ อ่ะสลับข้าง โอ้ two one ต่อไปนะคะเบอร์ปี้นะคะ จบเวลา เซตที่2จิบน้ำ พัก1 นาที เพื่อหายใจ โอ้โหใช้พลังงานเยอะมาก โอ้โหเหนื่อยมาก โอ้โหหัวใจเต้นแรงมากเพื่อนๆนะคะส่องเหมือนง่ายนะคะ ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆลองทำดูเพื่อนๆจะรู้ว่าโอ้แม่เจ้า หกที6ท่านะคะ5ท่านะคะแต่ทำ6รอบนะคะ เหนื่อย พัก1 นาทีขอจิบเช็คก่อน จริงๆใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ แนะนำนะคะมันมีทางนะคะที่จะลดหุ่นได้แต่ต้องลดจากโภชนาการนะคะแต่ปกติแล้วโภชนาการเป็น 80% ของการลดหุ่นอยู่แล้วนะคะออกกำลังกายมีผลแค่ 20% กินมีผล 80% ตัวเอง กินให้ดีกินให้ถูกใครที่ไม่สามารถ control สารอาหารได้ถูกต้องนะคะการลดหุ่นนะคะก็อาจจะเกิด side effect เรื่องกล้ามเนื้อลดได้นะคะหรือขาดสารอาหารหน้าหมองหน้าแก่อะไรได้เพื่อนๆโหลดนะคะโหลดสารอาหารให้ถึงแต่รับแคลอรี่ให้น้อยอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากนิดนึงนะคะคิดในใจว่ากินอาหารเน้นคุณภาพไม่เน้นพลังงานแต่อิ่มทุกมื้ออิ่มทุกมื้อนะคะอ่ะอันนี้ที่ท่องไว้นะคะโอเคออกกำลังกายมีส่วน 20 ไม่สามารถออกกำลังกายชดเชยสิ่งที่กินผิดได้นะเพราะฉะนั้นกินให้ถูกก่อนลดหุ่นกินให้ถูก number one เสร็จแล้วนะคะเมื่อคุณกินถูกต้องแล้วคุณถึงขยับนะคะเพื่อนๆถึงจะขยับมาเรื่องออกกำลังกาย ถ้ากินยังไม่เป๊ะ ออกกำลังกายให้ตายไง หุ่นไม่พัฒนานะจ๊ะไม่พัฒนาเลยนะจ๊ะ จิบน้ำแล้วเริ่มเซตที่3กันเลย พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเพื่อนๆ สงกรานต์นะคะ แชร์ไปได้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นการชดใช้สิ่งที่คุณกินเยอะนะคะเช้ามานะคะกินอะไรเบาบาง แล้วออกอันนี้จะดีมาก กินอะไรเบาๆแล้วออกอันนี้จะเอาไขมันที่สะสมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมาเผาผลาญทิ้งได้เยอะมาก ได้เยอะมากๆตอนเย็นเรากินหนักอยู่เตาเผาเรากำลังร้อนอยู่เช้ามาพอไม่มีอะไรเผาเยอะๆมันจะดึงไขมันเผาได้เยอะมากนะคะแต่ HIIT cardio จะต้องมีอะไรกินเข้าไปบ้างเล็กน้อยไม่งั้นออกไม่ไหวฉะนั้นกินอะไรเบาๆเช่นไข่ต้มลูกนึงนะคะ ไข่ต้มลูกนึงนะคะกินกับ เครื่องดื่มที่ไม่หวานอย่างเช่นน้ำเต้าหู้รสจืดอะไรประมาณนี้นมร้อนแก้วหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วออก HIIT cardio อะไรเงี้ยมันจะเผาผลาญ ได้เยอะมากนะคะเผาผลาญที่เรากินไปเมื่อวานนะคะตามนี้เลยเริ่มเซตที่3นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแชร์และแบ่งปัน คลิปนี้ฝากเพื่อนๆอันนี้เป็นการ นะคะป้องกันการเกิดหน้าท้องช่วงสงกรานต์นะคะ HIIT cardio นะจ๊ะ ใครไม่อยากท้องย้วยจัดเลยนะคะคุณอาร์มสวัสดีค่ะคุณอาร์มฝากแชร์เพจของซินดี้ด้วยนะคะ มาใหม่กด follow ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะแม่นกมาแล้วนะคะไปเที่ยวกันไหนอ่ะไปเที่ยวกันไหนอ่ะ เพื่อนๆอยู่ที่บ้านกันไม่ไปไหนหรือว่ากลับบ้านกันคะ ใครกลับบ้านนะคะ บอกกันหน่อยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเดินทางกลับบ้านกันหรือเปล่านะคะ โอเคมีคนโทรมาจากอังกฤษนะคะ member เดี๋ยวโทรกลับ <laughs> น้องเชอรี่เดี๋ยวโทรกลับนะคะมา พักเกิน1 นาทีแล้วเราจะมา jump squat กัน อ้าวไป เซตที่3สู้ตาย ฮู้กระโดดสูงสูง ฮู้ ฮู้3 2 1 0ต่อไปซูโม่ จิ้มไม่ถึงพื้นกระโดดให้สูง นะคะ ไปจนกว่า timer จะบอกหมดเวลานะคะ15 วินาที one จบ Mountain Climber ไม่ต้องจับนะคะเพื่อนๆทำตามซินดี้ซินดี้จับแล้วใช้ timer จับ หนึ่งเข่าให้ลึก
He knows
3 2 1
that I keep. Does he know it's killing me?
อ่ะต่อไปนะคะ
He knows, does he know? Another's hands have touched my skin. I won't tell him where I've been. He knows, he knows, No, tearing me apart. She's slipping away.
3 2 1 โอเคกลับด้าน เริ่มท่านี้
I'm not coming home, coming home, coming home.
3 2 1 จบ ต่อไป burpee ฮู้ฮู้ฮู้ 3 2 1 แถมท่าหนึ่ง โอ้ my god เหนื่อย เหนื่อยหัวใจทะลุหน้าอกเลย เหนื่อยมาก
Can't seem to let you go, can't seem to hold you close. I know.
โอ้ การเอาท่าเวทนะคะ แล้วก็บวกท่าที่เป็นจ้ำๆนะคะ แล้วมาทำต่อเนื่องนะคะ เราเรียกว่า HIIT cardio สิ่งที่ได้คือ คุณได้กล้ามเนื้อเพิ่มด้วย คุณได้เผาผลาญไขมันระดับสูงด้วย เป็นอะไรที่ยาก เป็นอะไรที่คุ้ม 2 เด้งนะคะเผาผลาญไขมันกระจุยนะคะ ได้กล้ามเนื้อด้วยเพราะแบบดูแต่ละท่า burpee อย่างนี้นะคะซูโม่อย่างนี้ lunge อย่างนี้ squat อย่างนี้นะคะ มารวมกันนะคะ 5 ท่าในชุด HIIT cardio เผาผลาญไขมันช่วงสงกรานต์ให้กระจุยนะคะ เพื่อนๆมาแล้วนะคะ ฝากแชร์อันนี้ ทุกให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากแชร์เพจ Fit Return by Cindy นะคะ ฝากแชร์ไลฟ์นี้เก็บไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอึดอัดมากสงกรานต์นะคะทำให้พุงหลามนะคะ เก็บอันนี้ไว้นะคะ อ่ะเอาไว้ทำนะคะ ใครอยากลดพุงลดเอวเร่งด่วน อันนี้จัดไปเลย เก็บไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ กินเค้กก่อน
Tell me where you been lately. Tell me where you been lately. Tell me where you been lately. Tell me where you been lately.
เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าแบบ การมีหุ่นดีต้องออกอย่างนี้เลยเหรอ จะต้องออกแบบ HIIT cardio ต้องออกหนักอย่างนี้ถึงจะมีหุ่นดีได้ จริงๆแล้วนะคะ การออกกำลังกายนะคะ 1เผาผลาญไขมันก็จริง 2คือ ถ้าเป็น weight training หรือ HIIT cardio มันจะสร้างกล้ามเนื้อได้ เพื่อที่จะพัฒนาระบบเผาผลาญย้อนวัยกลับไปเป็นสาวๆนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นทางอ้อมทั้งหมด มันเลยมีผลแค่ 20% ในการลดหุ่นฟิตหุ่นนะคะ 80% อยู่ที่กิน นะคะ 1. สารอาหารถูกต้องไหม 2. ถูกเวลาไหม 3. ปริมาณถูกไหม โจทย์ 3 อย่างของเรื่องกิน สารอาหารถูกต้องตามสัดส่วนหรือไม่ นะคะ แคลอรี่ถูกต้องหรือไม่ เวลาถูกต้องหรือไม่ 3 ส่วนนี้เป็น 80% นะคะ เพื่อนๆน้องๆนะคะทำตรงนี้ให้ได้ก่อน ออกกำลังกายเป็นเรื่อง รองลงมานะจ๊ะโอเค ถ้าใครรู้สึกว่าออกกำลังกาย ไม่เป็นไปได้ไหมที่จะลดหุ่นแบบ เดือนนึงได้หลายโล แต่ขอไม่ออกกำลังกายหรือขอออกเบาๆนะคะ อันนี้ต้องมีตัวช่วยก็คือโค้ชต้องให้โค้ชนะคะ จัดตารางการกินให้นะคะกินเช็คตามที่โค้ชสอนกินอาหารตามที่โค้ชสอนนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบ มีงบประมาณแล้วก็อยากลดเร็วๆ เดือนหนึ่งได้ 4-7 โลนะคะ อยาก3วันแรกพุงยุบเลยนะคะ สนใจก็ทักไลน์ข้างบนมาหรือว่า inbox มาได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีงบไม่เป็นไรนะคะ follow เพจไว้นะคะฟังซินดี้ทุกวันนะคะ ค่อยๆทำไปไม่เร่งรีบนะคะ ออกกำลังกายตามซินดี้ไปนะคะ แต่ที่สำคัญต้อง follow ไว้นะคะ และที่สำคัญอยากให้เตือนทุกการออกกำลังกายของซินดี้นะคะ หรือว่าแชร์แบ่งปันของซินดี้นะคะ จะต้องกด follow เท่านั้นนะคะ แชร์ไว้แชร์ใครที่แชร์เยอะหรือว่าคอมเมนต์เยอะนะคะ จะได้เพชร เป็นแฟนตัวยงนะจ๊ะขอให้ทุกคนได้เป็นแฟนตัวยงนะคะ วันนี้ member อังกฤษโทรมาแล้วนะคะ วันนี้ซินดี้ขอลาตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ